สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มหนู โอ้ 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 หา ล้ม ล้มพุบยุบหญ้าพี่น้อง มาเบิ่งหนูน้อย อันนี้บ่แม่นหนูน้อยเด้ นี่หนูใหญ่เลย บ่ออกลูกจักเทื่อ มืดๆ แหน่จักหน่อย บ่ได้เอาไฟมาส่องพี่น้องเอ้ย อัปเดตฟาร์มหนู ซื้อข้าวโพดมาให้กิน หนูน้อย แยกแม่มันแล้ว เอาแม่มันไปผสม เอาแม่ไปผสมพันธุ์ใหม่เลยพี่น้อง บ่อนี้เหลือแต่ลูก หกโต เจ็ดโต เอาข้าวโพดให้กินหมดเลย เหลือนิดนึง ประมาณเดือนกว่า เกือบ 2 เดือนแหละ บ่ได้ส่องไฟ นู่น หาวแล้วลุงทง บ่ได้เปิดไฟ อันนี้ก็แม่พันธุ์ เอาออกจาก แยกออกจากลูกพี่น้อง โอ้ย ไฟก็บ่เห็นเนาะ ได้ส่อง เฮ็ดไว้ข้างบ้านพี่น้องเอ้ย เสียบไฟกับมันสิอยู่บ่ มันบ่ได้เอาไฟมาอันนั้นหัวมาส่อง อันนี้ก็มีลูกน้อยคือกัน นี่ลูกก็เจ็ดแปดโตนี่แหละ เจ็ดโตลูกนะ นู่น นู่น โตเป็นไง นี่พ่อพันธุ์เพิ่น เพิ่นออกมาโซ่พี่น้อง บ่เห็นคักเนาะ มันมืดอันนั้น บ่ได้เปิดไฟ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็รอคลอด ซื้อข้าวโพดมาให้กิน ออกลูกหลายบ่อเลยพี่น้อง บ่อละหกเจ็ดโตนี่ก็ออกลูกคือกันนี่ ลูกอยู่นี่ มันคู่ มืด บ่ได้เปิดไฟโทรศัพท์น่ะ แม่ก็ยืนเสนอหน้าอยู่ อันนี้ก็ลูกน้อยคือกัน ทันพอเดือน หาก็ได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง มีว่างอยู่บ่อหนึ่ง อยู่บ้านก็เลี้ยงหนู เลี้ยงหนูเลี้ยงใน พอได้กินพี่น้อง ให้เลี้ยงให้มันใหญ่หลายๆ ก่อน ใผอยากได้กะทักแชทมาหาเด้อพี่น้อง โทรมาถามเด้อ หนู เฮ็ดหนูอบโอ่งให้มันหลายๆ ก่อน ตอนนี้กำลังขยาย ซื้อท่อมาไว้แล้ว แต่ว่าทันได้เฮ็ด ซื้อมาอีก 10 ท่อ เบิ่ง น้องสตางค์คนหล่อ เห็นบ่บุญ นอนอ้าปากหวออยู่ สตางค์คนหล่อ เบิ่งทรงผมเนี่ย ว่าแม่นวัยรุ่น ซี้สุบรูปอยู่
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวเพิ่น น่ะ นั่น ตีนดุกดิกดุกดิกอยู่ อ้าปากบออยู่ ยิ้มสิลูก ยิ้มสิ สตางค์คนหล่อ จักหน่อยมันก็ยิ้มได้ ถ้าเบิ่ง เดเดเด มันหันมาเบิ่ง จักหน่อยมันก็ยิ้ม เบิ่งทรงผมว่าแม่นตื่นผีหลอก นั่น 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 ชกมวย
เปิดไพ่เลย เปิดได้ไหม เปิดได้ไหมก็ได้พ่อ
เออ อ้าปากบออยู่ เห็นบ่ บ่าวสตางค์ เล็บตีนสระผมเนี่ย แล้วบ่อาบแล้วบ่น่ะ ลุกลิกลุกลิก ยิ้มสิ สตางค์ยิ้มสิ
มีผู้หญิงอยู่โรงเรียนเป็นชื่อสตางค์ด้วย
แม่น
ใช่ อยู่ ป.2 เหมือนเป็นเนี่ย เป็นผู้หญิง
สตางค์น้อย
เขาเรียนเก่ง ได้ที่หนึ่ง
เขาตั้งใจเรียนไง คือผู้เจ้าของ
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนหรือเปล่า
เบิดแล้วบ่เค้กกันนะเจ้า
ตั้งใจเรียนพ่อใหญ่สิหมกหัว
ตีดีได้ พ่อใหญ่ตีดีได้ แม่งประสาทเกิด
ขี้มึน ผู้ใดมาแน่นอมื้อนี้เนาะ น้องสตางค์เนาะ ถืกเลขบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
คนถืกหลายหลาย จานเหลือม ที่คนอ่ะ
จานเหลือมใช่ไหม
ใช่จริง
อ๋อ
เลขเราค่ะ เลขแน่มาเอามาไปเสี่ยงเซียมซีมันได้ 22 ลืม ไปซื้อ 22 กับ 77 เนี่ยมันว่า ว้า เอาซะ
เบิ่ง อ้าปากโบอยู่ สตางค์น้อย ยิ้มหน่อยเร็ว สตางค์เร็ว ยิ้มหน่อย สตางค์ ยิ้มหน่อยเร็ว หน่อย สิชกมวยหรือสิสู้มือ อ้าปากหวอ กลางคืนแล้วก็แง้วแง้ว สตางค์คนหล่อ เบิ่งทรงผมแน่
เอาไปทิ้ง
สีสุบลุบ
เอาไปทิ้ง เสร็จก่อน เอามาได้กินก่อนนะ
โน่น นอน นอน ยกขายกแรงหน้า
อันรถเก็บขยะมาอยู่บ่มา
มาหมดแล้ว เขาละถ่ารถเก็บขยะ
ว่าบ่เห็น มาฮอดหั้นไปเอาเฮือนแม่บุญ มันก็ถือเอาพันเกิดอีอัน
หมดแล้ว
ไปติขยะ ขยะ ตัวเราก็เห็น
แล้วกินที่หมดแล้วนะ
เฮือนลูกมันยังบักหลายอยู่ในทางไหน
บ่มาพี่บอก หรือเอาแต่อยู่หั่น
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็ได้อพี่น้อง เบิ่งหนูน้อยแล้วก็มาเบิ่งหมาน้อย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็ได้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า ผุ่นหลานข่อยดีแนวๆ